แม่มันฮ้อน มานั่งเล่นข้างในเด้อ
จ้า บ่ยากดอก สวัสดีค่ะท่านผู้ชม 3,650 คน สวัสดีค่ะ ฮอดแล้วค่ะมื้อนี้ สวัสดีค่ะ ฮอดแล้วค่ะพี่น้อง อาจสิสะดุดจักหน่อย ทำไมสวรรค์ต้องแกล้งดาวด้วย 50 คนค่ะ เจ๊แขกดงบัง ส่งกำลังใจด้วยนะคะ ส่งดาวด้วยนะคะ เน็ตเจ้าเป็นหยังแม่ จักเป็นอิหยังบุนี่ ไลฟ์กุสดกลุ่มปิดแพรวพราวใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ไปหาบ่าวเต้ยบ่แม่ จ้า มาอีกแล้วจ้า จ้า ส่งดาวเลยนะคะ ส่งดาวนะคะ ปักหมุดหน้า ปักหมุดหน้าเพจแล้ว มาลัยออนไลน์โอนมาเลยค่ะวันนี้ การชนก เก้า ฮอดแล้วติเจ้ฮอดแล้วจ้า เดี๋ยวร้องเพลงนะจ๊ะ อันนี้ยังไวกว่านั้น อันนั้นนะจ๊ะ เอ้า ว่าอยู่เขาบ่ได้ยินเสียง ถึงแล้วนะคะ ถึงบ้านหัวหน้าแพรวพราวแล้วค่ะ มาเริ่มมาแรงสิมาตามมา โอ้ยอยู่คนละหม่องเนาะสู
นะคะ วันนี้ก็อยู่กับคุณแม่สีพี่น้อง อยู่กับแม่สีปะ ระเบียบวาทศิลป์พี่น้องนะคะ วันนี้ก็มาแสดงไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วย รอบบังหัน FC มากว่าซั่น
บ่
FC แบบเฮียเฮียเข้ามา
ได้หน่อยๆนึงนะ
เอ้ย แบบว่าเขาเจ้าในคอมเมนต์ย้อนหลังมาว่าอุ้ย แม่ซีคือเป็นตลกแบบเลี้ยวแล้วก็แบบเล่นม่วนคักม่วนแน่แท้เขาจะว่า
อ๋อ
ตลกมืออาชีพอันนี้เป็นตลกในดวงใจแม่ปอเลยนะครับพี่น้อง เอาอีหลีแม่ อัน เบิ่งคลิปยามใดเบิ่งอันนี้ยามใดแสดงยามใดคอยมากเจ้าแบบว่า มันเลี้ยวแหมมันเป็นตลกบ่แม่น pattern นะแหมเออแล้วก็เว้าหยังกับหัวเราะจังซี่นะพี่น้อง นี่คุณแม่ก็จะมาร่วมขึ้นไลฟ์โชว์ออนไลฟ์สดอันนี้คือเก่านะคะ
แขกรับเชิญกับหลายมื้อนี้
แขกรับเชิญบ่หลายแห้งบ่หลายแห้งถามเบิ่งได้พี่น้องเด้อ
หลาย หลายให้ถามเบิ่ง
พอสคริปต์กับว่าถึงด้วยกัน โอเคนะคะ ยังไงเจอกันกับแม่สีในไลฟ์สดกลุ่มปิดค่ะ
ค่ะ ค่อยโรงพยาบาลครับบักยอง คุณแม่ซื้อบัตรยังไงคะ
ที่เพจนาริตะไลฟ์ค่ะ
ที่เพจนาริตะไลฟ์นะคะ เข้าไปเลยนะคะ บัตรเท่าไหร่บัตร100 บาทนะคะ
หนึ่ง
คุ้มค่า เบื้องแต่อันพยาบาลฟินแลนด์กับพ่อแล้ว คุ้มค่าแล้ว
นี่ครับแม่เพจนี่
นี่นะคะเพจตัวนี้นะคะ เห็นบ่นี่
สะท้อน
เห็นบ่ เพจนี้นะคะ เพจ
ซื้อตั๋วนาริตะ
ซื้อตั๋วนาริตะรายรอบอย่างทุกรอบที่นี่เนี่ย
ทุกรอบและที่นี่
ลองเพลงหน่อยไป ค้างค้างตลอดค้างครับแม่สี เน็ตค้างค้าง
เสียงโกเกีย
บัตร 100 บาทนะคะ ใครจะซื้อก็ซื้อเข้าชมเสีย ซื้อบัตร ซื้อเอียงก่อน ซื้อบัตรที่ ซื้อบัตร นาริตะนะคะ 100 บาทค่ะ คุ้มค่า